เป็นครั้งที่สองในรอบสองเดือนที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครสสที่จังหวัดอุบลราชธานี ขณะที่แกนนำพรรคคนอื่นๆก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
ราคาสินค้าเกษตรทุกตัวต้องขึ้น และขึ้นอย่างต่ำตั้งแต่สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
นี่คือการขับเคี่ยวหาเสียงที่เข้มข้น หลังก่อนหน้านี้พรรคพลังประชารัฐก็ส่งแกนนำลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครสสที่ไม่ใช่คนอื่นคนไกล เพราะส่วนหนึ่งก็ย้ายมาจากพรรคเพื่อไทย เป็นลูกหลานญาติพี่น้องของอดีตสสหลายสมัย เช่นนางสาวโยธาการฟองงาม บุตรสาวนายสุพลฟองงาม นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐ กล้าประกาศว่าจะกวาดสสไม่ต่ำกว่า แปด ที่นั่งจากทั้งหมด สิบ ที่นั่ง
ที่เพื่อไทยจะทำ
การแข่งขันที่ดุเดือดของจังหวัดอุบลราชธานีกำลังเป็นที่สนใจของประชาชน
หนูนะคะ เลือกจากที่ว่าคนที่มีผลต่อประชาชนมากที่สุดค่ะ ไม่กินเงินของประชาชนไม่ ไม่อะไรอะไม่เห็นผลประโยชน์ของส่วนตัวมากกว่าส่วนรวมอะค่ะ คือจะเลือกใครก็ได้นะคะ ขอแค่ว่าทำเพื่อประชาชนก็พอค่ะ
ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานีมีทั้งหมด สิบเอ็ด เขตเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยได้สสไป เจ็ด คน อีก สี่ เขต แบ่งให้พรรคประชาธิปัตย์ สาม คน และพรรคชาติไทยพัฒนา หนึ่ง คน แต่การเลือกตั้งครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องง่ายของพรรคเพื่อไทยที่ต้องงัดกลยุทธ์มาสู้กับพรรคพลังประชารัฐ ขณะที่คนรุ่นใหม่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ความสนใจกับนโยบายที่แต่ละพรรคการเมืองนำเสนอว่าจะสามารถทำได้จริงหรือไม่
เลือกเพราะว่านโยบายดีแบบเขาพูดแล้วเขาก็จะทำได้ค่ะ
นโยบายดีเช่นอะไรบ้าง อืม ราคาพืชผลเหรอ
ใช่ค่ะราคาพืชผล แล้วก็ ชาวนาแบบ ไม่ให้แบบ ราคายางตกต่ำมากมากเกินไปค่ะ
ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลราคาสินค้าเกษตรขึ้นทุกตัวอย่างแน่นอนค่ะ
นโยบายพรรคเพื่อไทยที่ใช้หาเสียงในจังหวัดอุบลราชธานียังเน้นเรื่องช่วยเหลือเกษตรกร ให้คำมั่นว่าจะปรับขึ้นราคาสินค้าเกษตรทุกตัวไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบภายในหกเดือน ขณะที่พรรคพลังประชารัฐยังชูความสำเร็จของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การทำให้ราคาข้าวเปลือกปีนี้สูงขึ้น และผลงานคสช.ที่ทำให้บ้านเมืองสงบสุข